เช็คข่าววันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม หกสิบสี่ นะครับ ในเรื่องของเงินเยียวยานะครับ เดี๋ยวจะมีการโอนเงินเยียวยาชุดใหญ่ให้กับผู้ที่อยู่ในพื้นที่ ยี่สิบเก้า จังหวัดสีแดงเข้ม ตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้เป็นต้นไปนะครับ โดยวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะครับ จะมีการโอนเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ให้กับมสามเก้า ในพื้นที่ สิบสาม จังหวัดแดงเข้มเดิมนะครับ ซึ่งก็ประกอบด้วยกรุงเทพนะครับ นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร นราธิวาส ปัตตานี ยะลา สงขลา ฉะเชิงเทรา ชลบุรี และอยุธยานะครับมสามเก้า นะครับ จะได้รับเงิน ห้าพัน บาท ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้นะครับ เงินโอนเข้าบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักนะครับ ท่านที่ได้รับสิทธิ์แล้วนะครับ ไม่ว่าจะมใดๆก็ตามนะครับ ตอนนี้ท่านผูกพร้อมเพย์รอเลยนะครับ ซึ่งการผูกพร้อมเพย์ก็ทำได้เองทางแอปมือถือ หรือว่าจะไปทำที่ตู้ เอ ที เอ็ม จะทำทางเว็บไซต์ของธนาคารนะครับ หรือว่าจะไปที่สาขาของธนาคารให้เจ้าหน้าที่ธนาคารทำให้โดยตรงก็ได้นะครับ ซึ่งการผูกพร้อมเพย์เนี่ยก็ขอให้ท่านเลือกผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก ซึ่งเงินเยียวยาเนี่ยเขาจะโอนเข้าทางบัตรประชาชน สิบสาม หลัก ถ้าท่านยังไม่ได้ผูกก็รีบผูกหรือว่าผูกไม่ทันเนี่ยก็เดี๋ยวรอในสัปดาห์ต่อไปทุกวันศุกร์นะครับ รีบผูกแล้วทางประกันสังคมก็จะโอนเงินเก็บตกกลับมาให้ท่านนะครับ ย้ำนะครับ จันทร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้ เงินเยียวยามสามเก้า สิบสาม จังหวัดแดงเข้มเดิม ห้าพัน บาทนะครับ เงินโอนเข้าบัญชีของท่านนะครับ ก็เตรียมผูกพร้อมเพย์รอรับเงินกันได้เลยนะครับ หลายท่านบอกว่าเอ่อบางทีเนี่ยทำไม อยู่ในระบบประกันสังคม พอเข้าไปเช็คในระบบเนี่ยขึ้นว่าไม่ได้รับสิทธิ์ ทั้งๆที่ทำประกันสังคมส่งเงินมาเนี่ยเป็นปีแล้วนะครับ คือท่านต้องไปตรวจสอบดูว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยท่านมีการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลหรือเปล่า ถ้าอย่างสมมติตอนท่านทำประกันสังคมครั้งแรกนะครับ ท่านชื่อนายสมศักดิ์นะครับ และต่อมาเนี่ยท่านมีการเปลี่ยนชื่อหรือว่าเปลี่ยนนามสกุล ท่านต้องแจ้งกลับไปที่ประกันสังคมด้วยนะครับ ว่าท่านมีการเปลี่ยนชื่อหรือว่าเปลี่ยนนามสกุลแล้วนะครับ เปลี่ยนกี่ครั้งก็ต้องแจ้งทุกครั้ง เพื่อให้ฐานข้อมูลของประกันสังคมนั้นมีการปรับชื่อและนามสกุลของท่านให้เป็นปัจจุบันที่สุด เวลาเขาจะโอนเงินเยียวยาโอนเงินช่วยเหลือเนี่ยเขาก็จะตรวจสอบจากเลขบัตรประชาชนและชื่อที่เป็นปัจจุบันของท่าน หากว่าท่านไปเปลี่ยนที่อำเภอและยังไม่ได้แจ้งที่ประกันสังคมเนี่ยแบบเนี้ยข้อมูลมันจะไม่ตรงกันเพราะฉะนั้นเปลี่ยนมาแล้วก็ไปแจ้งกับทางประกันสังคมด้วยว่ามีการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลแล้ว ส่วนท่านที่อยู่ในพื้นที่กลุ่มสามจังหวัดก็คือชลฉะเชิงเทราอยุธยาและกลุ่มสิบหกจังหวัดเพิ่มเติมนะครับถ้าท่านยังไม่มีประกันสังคมนะครับท่านก็ยังสามารถไปสมัครประกันสังคมมสี่สิบและจ่ายเงินสมทบงวดแรกภายในวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมนี้เพื่อที่จะได้มีสิทธิ์รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ซึ่งผู้ที่อยู่ในกลุ่มสามจังหวัดก็คือชลฉะอยุธยาก็จะได้รับคนละสองงวดนะครับคือ ห้าพัน บวก ห้าพัน เท่ากับ หนึ่งหมื่น บาท ส่วนผู้ที่อยู่ในกลุ่มสิบหกจังหวัดแดงเข้มเพิ่มเติมก็จะได้คนละหนึ่งงวดก็คือ ห้าพัน บาทสำหรับมสี่สิบที่ยังไปสมัครกันได้นะครับภายในยี่สิบสี่สิงหาคมนี้นะครับเฉพาะกลุ่มสามจังหวัดและกลุ่มสิบหกจังหวัดนะครับส่วนกลุ่มสิบจังหวัดแดงเข้มเดิมตอนนี้หมดเขตแล้วสำหรับการสมัครมสี่สิบเพื่อรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทก็คงต้องรอการประชุมและประกาศสำหรับการขยายระยะเวลาในโอกาสต่อไปซึ่งณตอนนี้ยังไม่มีการประกาศใดๆท่านที่เพิ่งไปลงทะเบียนเนี่ยณตอนนี้ก็ บางทีเนี่ยต้องให้เวลาเขาเข้าไปตรวจสอบและพิจารณาดำเนินการในเรื่องของเอ่อบัญชีการอัปเดตข้อมูลของท่านนะครับบางทีท่านเพิ่งไปลงทะเบียนเพิ่งไปสมัครเนี่ยภายในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเข้าไปเช็คชื่อเนี่ยอาจจะยังไม่มีชื่อในระบบเพราะว่าต้องให้เวลาเจ้าที่เขาทำการตรวจสอบนะครับแล้วก็ ท่านอาจจะถ้าคนเพิ่งไปสมัครมสี่สิบเนี่ยอาจจะได้รับเงินในเดือนกันยายนนะครับแต่ถ้าเป็นมสี่สิบหรือว่ามสามสิบเก้าลายเดิมเนี่ยก็จะได้รับเงินตั้งแต่ช่วงวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมนี้เป็นต้นไป ซึ่งไทม์ไลน์การโอนเงินล่าสุดนะครับตามนี้เลยนะครับค่อนข้างชัดแล้วเกือบเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือ ยี่สิบสามสิงหาคมเนี่ย โอนเงินมสามสิบเก้าสำหรับสิบสามจังหวัดแดงเข้มเดิม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก โอนเงินมสี่สิบสำหรับกลุ่มสิบสามจังหวัดแดงเข้มเดิม และยี่สิบเจ็ดสิงหาคมโอนเงินมสามสิบเก้าและมสี่สิบสำหรับกลุ่มสิบหกจังหวัดแดงเข้มเพิ่มเติม อันนี้ล็อตแรกนะครับส่วนผู้ที่เพิ่งไปสมัครมสี่สิบไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ กลุ่มสิบจังหวัดกลุ่มสามจังหวัดหรือว่ากลุ่มสิบหกจังหวัดที่ท่านเพิ่งไปสมัครมสี่สิบตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคมตั้งแต่ต้นเดือนนี้เนี่ยท่านน่าจะได้รับเงินก็คือในช่วงกลางเดือนกันยายนเป็นต้นไป ก็ค่องก็ให้เวลานะครับในการทยอยการตรวจสอบและก็ของบประมาณในการโอนให้กับท่านไล่เรียงกันไปนะครับสมัครก่อนได้เงินก่อนนะครับเป็นผู้ที่ทำประกันสังคมมาก่อนคือมีชื่ออยู่ในระบบอยู่แล้วก็จะได้รับเงินก่อนแต่ว่าถ้าเกิดท่านอยู่ในเกณฑ์ จังหวัดแดงเข้มทั้งยี่สิบเก้าจังหวัดอยู่ในกลุ่มอาชีพที่รัฐบาลกำหนดไว้ท่านได้รับเงินเยียวยาทุกคนอาจจะได้ช้าบ้างเร็วบ้างก็ไล่เรียงกันไปตามระยะเวลาในการสมัครและอยู่ในระบบประกันสังคม ส่วนผู้ที่ไปเช็คไปตรวจสอบรายชื่อแล้วไม่ได้รับสิทธิ์นะครับก็น่าจะมีการเปิดระบบให้ขอทบทวนสิทธิ์หรือว่าขออุทธรณ์ได้ในช่วงเดือนกันยายนนี้เช่นเดียวกันยังไงรอฟังข่าวอย่างใกล้ชิดนะครับซึ่งผมจะมาอัปเดตให้ท่านได้รับรู้และเข้าใจอย่างต่อเนื่องนะครับอันนี้เป็นความคืบหน้าล่าสุดสำหรับเงินเยียวยามสามสิบสาม มสามสิบเก้าและมสี่สิบนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม หกสิบสี่ ส่วนเงินเยียวยานักเรียนเนี่ยก็ยังไม่มีความชัดเจนมากนักมากขึ้นนะครับแต่ว่าที่ค่อนข้างชัวร์แล้วก็คือท่านจะได้รับเงินภายในวันที่เจ็ดกันยายนนี้นะครับบางโรงเรียนอาจจะโอนเงินเข้าบัญชีบางโรงเรียนอาจจะให้ไปรับเป็นเงินสดนะครับก็ได้ทั้งโรงเรียนรัฐบาลและโรงเรียนเอกชนนะครับอนุบาลประถมมัธยมปวช ปวส สพดหรือว่าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กยังไม่ได้ในรอบนี้นะครับเนื่องจากยังไม่เรียนถึงชั้นอนุบาลเขาให้ตั้งแต่อนุบาลเป็นต้นไปยังไงก็ต้องรอการพิจารณาในรอบต่อไป ส่วนกศนก็ค่อนข้างชัดแล้วนะครับว่า ได้ไม่ทุกคนนะครับจะได้เฉพาะน้องๆกศนที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีและอยู่ในพื้นที่สิบสี่จังหวัดที่เป็นเครือข่ายของโรงเรียนชาวไทยภูเขา ส่วนกศนทั่วไป ไม่ได้นะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่ยืนยันจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้หลายแหล่งก็ค่อนข้างตรงกันแล้ว ส่วนข่าวที่มีบางคนนะครับนำเสนอข่าวว่ามสี่สิบเนี่ย ถ้าเป็นพระภิกษุสงฆ์ ที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดแดงเข้ม สามารถไปสมัครมสี่สิบและจะได้รับเงินเยียวยาด้วยไหมนะครับเท่าที่ผมติดตามข่าวดูเนี่ยก็มีมีพระสงฆ์ในบางพื้นที่นะครับไปสมัครนะครับแล้วก็บอกว่าจะได้รับเงินเยียวยาณตรงนี้เนี่ยทางประกันสังคมก็ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงแบบชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่า พระสงฆ์สมัครมสี่สิบได้และจะได้รับเงินเยียวยาด้วยหรือเปล่านะครับตรงนี้บอกตรงๆว่ามีแต่ข้อมูลจากแหล่งข่าวต่างๆนะครับแต่ยังไม่มีข้อมูลที่ยืนยันชัดเจนจากทางหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องนะครับว่าพระสงฆ์สรุปแล้วไปสมัครมสี่สิบจะได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทด้วยไหมนะครับเดี๋ยวยังไงก็ต้องรอติดตามกันอย่างใกล้ชิดต่อไปตรงนี้ไม่กล้าฟันธงนะครับเพราะว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขายังไม่ได้ออกมาบอกข้อเท็จจริงในเรื่องนี้แต่อย่างใดนะครับแต่ก็มีเห็นพระหลายรูปในหลายๆพื้นที่นะครับท่านก็ไปสมัครเพราะว่าท่านก็บอกว่าได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์โควิดเช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากญาติโยมก็ลำบากนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะไปทำบุญกันน้อยลงนะครับอาจจะถวายต่างๆน้อยลงนะครับพระสงฆ์ก็เดือดร้อนเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวอันนี้ก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะครับนี่เป็นความคืบหน้าล่าสุดในส่วนของเงินเยียวยานะครับ